เธอฉันชอบมิสแกรนด์มากทำถึงสุดๆ แต่ละจังหวัดเข้ากองลุกเข้ากองคือ คือเลิศคือทำถึง มันเป็นเวทีสนุกสนานเหลือเกินเธอใครจะไปบูลลี่ด้อยค่ามิสแกรนด์ก็ปล่อยไปเลย ฉันว่ามันคือเวทีกระตุ้นเศรษฐกิจอันดับหนึ่งเป็นเวทีกระจายอำนาจอันดับหนึ่ง การกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นอันดับหนึ่งให้ท้องถิ่นดูแลตัวเองอันดับหนึ่งแล้วก็ present จังหวัดจังหวัด จริง ๆ เนี่ยนะ รัฐบาลต้องไปญาติดีกับมิสแกรนด์นิดนึง เอามาซอฟต์พาวเวอร์หน่อย ไปคุยกันได้ เพราะพี่ณวัฒน์เขาอยู่ในตลาด ตลาดหลักทรัพย์ เมื่อไหร่เนี่ยนะ บริษัทขึ้นชื่อว่ามหาชนเนี่ย ก็ต้องเป็นของคนทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย รัฐบาลไปคุยหน่อย เลิศ เลิศ ลุกเข้ากองเลิศมาก เดี๋ยวจะประมวล เดี๋ยวไปขอรวบรวมรูปก่อน รูปคลิปเอยอะไรเอยจากเพจมิสแกรนด์ก่อนนะ เออ เดี๋ยวจากการรวบรวมมันสิฉันชอบมากเลยอะภูกงภูเก็ตแบบว่าสร้าง scene งานใหญ่นะ scene ใหญ่ เออ เอาน้องแมนนะ น้องแมนนะ ถอดเสื้อถอดแสงนะ ไปเข็นรถเข็นอะไร เออ น้องแมน อืม